ที่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักคำนึงถึงสัจจวาจาที่เราได้ให้ไว้กับประชาชน ดังนั้นเนี่ยถ้ามีความจำเป็นก่อนนะยุบสภาคือทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้าจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเพื่อประคองให้งบ69ผ่านแล้วยุบสภาเราโอเคเราพร้อมที่จะยกมือให้ถ้าจำเป็นต้องใช้มือเราโดยที่เรายืนยันว่าเราไม่ขอร่วมรัฐบาล
มีกระแสข่าวเรื่องนายกชั่วคราวค่ะที่มันมีข่าวมาว่าคุณอนุทินขอเสียงจากพรรคประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราว
อ๋อจริงๆเราผมคิดว่าลืมหน้าตานายกไปได้เลย ลืมหน้าตาพรรคไปได้เลยว่าพรรคไหนหน้าตานายกเป็นอย่างไรผมว่าเรายึดหลักการผมว่าพรรคประชาชนเรายึดหลักการเป็นหลักเอางี้ก่อนเรายังยืนยันเงื่อนไขที่ดีที่สุดคือการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนแต่ในกรณีที่ มีข้อเสนอนะครับว่าควรจะต้องมีนายกเพื่อดำเนินการในเรื่องของงบประมาณปี69ไปก่อนเพื่อลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและปากท้องของพี่น้องประชาชน อาจจะทำยังไงล่ะถ้าเรายืนเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทางตันถูกปะดังนั้นเรายืนยันว่าพรรคประชาชนเราพยายามที่จะหาทางออกภายใต้เงื่อนไขที่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักคำนึงถึงสัจจวาจาที่เราได้ให้ไว้กับประชาชนดังนั้นเนี่ยถ้ามีความจำเป็นก่อนนะยุบสภาคือทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้าจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเพื่อประคองให้งบ69ผ่านแล้วยุบสภาเราโอเคเราพร้อมที่จะยกมือให้ถ้าจำเป็นต้องใช้มือเราโดยที่เรายืนยันว่าเราไม่ขอร่วมรัฐบาล ดังนั้นลืมไปเลยหน้าตานายกจะเป็นอย่างไรพรรคมาจะมาจากพรรคไหนถ้ามาตามกลไกของรัฐธรรมนูญแล้วจำเป็นต้องใช้มือเราเราไม่ร่วมรัฐบาลเรายกมือให้แต่เรามีเงื่อนไขนะงบ69ผ่านต้องยุบภายในสิ้นปี ไหนๆก็จะเลือกตั้งใหม่ละประหยัดงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชนดีไหมนะครับเราก็จะเตรียมเรื่องการทำประชามตินะครับขอความเห็นจากประชาชนในการให้มีสสรเพื่อจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญปี60ซึ่งเป็นผลพวง นะเป็นผลบาปของ คณะรัฐประหารเนี่ยได้เริ่มต้นแก้ไขอย่างจริงจังเสียทีไม่ใช่ว่ารำกันไปรำกันมานะครับก็จะได้เริ่มแก้ไขถ้าเกิดสสรนะประชาชนมีมติว่าควรมีเอาละเริ่มต้นแล้วเห็นไหมมันก็จะเห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์ในระบอบประชาธิปไตยคือผมยืนยันว่า จะอย่างไรก็ตามพรรคประชาชนจะไม่สร้างทางตันให้เกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อไหร่ที่มีทางตันพวกเราจะช่วยกันขุดเพื่อหาทางออกเสมอ ฝันไปเลยว่าจะเกิดรัฐประหารภายใต้ ที่พวกเราพรรคประชาชนยังคงดำรงอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร
สรุปว่าได้คุยกับคุณอนุทินไหมคะ เสนอเงื่อนไขนี้ไปหรือเปล่า
ผมคิดว่าเราเป็นการยื่นเงื่อนไขต่อสาธารณะ ผมต้องบอกไงว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ตามสมมุติว่าทางคุณชัยเกษม ผมพูดเลยนะคุณชัยเกษมรับเงื่อนไขนี้ แล้วมันจำเป็นต้องยกมือให้คุณชัยเกษมเราก็ยินดีใครก็ได้นะครับงบ69ผ่านทำประชามติร่วมในการเลือกตั้งเลย ยุบสภาชัดเจนภายในสิ้นปีนี้ แล้วจำเป็นต้องใช้มือเราถ้าไม่จำเป็นเราถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าโหเราต้องยกมือให้ทุกกรณีแต่ถ้าจำเป็นเราก็ยกมือให้เพื่อให้บ้านเมืองมันเปลี่ยนผ่านไปได้ ถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดเป็นคุณชัยเกษมถ้ามันจำเป็นก็ยินดีใครก็ได้เราก็ยินดีภายใต้เงื่อนไขนี้
มีการออกมาบอกว่าในวงการพูดคุยที่จะให้ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีมีคุณโรมกับคุณไอซ์อันนี้เราได้มีการพูดคุยกับทั้งสองท่านบ้างหรือยัง
ผมว่าผมก็ติดตามข่าวผมว่าการไปพบปะพูดคุยกันระหว่างนักการเมืองผมว่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่าทั้งสองท่านก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่ามีการพบปะกันจริงแต่เป็นการพูดคุยในเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหา call center ผมว่าอย่างนี้ฮะการพูดคุยกันผมว่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ผมคิดว่าไม่มีการแอบโทรไปหา uncle แบบที่ใครทำแน่นอน นะฮะ เพราะเขาก็พูดกันตรงๆแล้วนี่ใช่ไหมฮะ พบก็พบก็บอกกันตรงๆพบเรื่องอะไรก็บอกกันตรงๆถูกไหมฮะ
ทีนี้มีคนสงสัยค่ะว่าทำไมถึงไม่เลือกคุยที่รัฐสภาแทนแต่เลือกไปคุยที่ร้านอาหาร
ผมว่ามันก็รัฐสภามันก็จริงๆผมว่าเขาก็ไม่เกี่ยงเขาผมว่าที่ใดก็ได้มั้งครับที่สะดวกต่อการพบปะมั้งครับนะฮะที่มันเป็นศูนย์กลางนะครับคือถ้าเกิดว่า ถ้ามาพบปะกันในรัฐสภา ก็อาจจะต้องถูกถามอีกว่าทำไมไปเลือกห้องนั้นทำไมไปเลือกห้องไกลไม่เลือกห้องใกล้ ถูกไหมฮะมันก็มีคำถามเอาว่าพบกันก็คือพบกันครับก็ยืนยันว่าพบแต่ว่าเป็นการพบกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่อง call center นะครับแล้วก็ยืนยันว่าการพบปะพูดคุยกันน่ะ ระหว่างนักการเมืองของแต่ละฝากแต่ละฝ่ายก็เป็นเรื่องปกติผมว่าก็คงไม่มีใครอยากเห็นว่าผมเจอคุณอนุทินแล้วก็ไปสาวหมัดกันคอมเมนต์กันนั้นผมว่านะผมว่ามารยาทในสังคมไทยเราก็ต้องมีเนาะใช่ไหม ถ้ามันก็การพบปะพูดคุยกันหารือกันเรื่องทั่วไปก็เป็นเรื่องปกติครับ
กลับมากัมพูชานิดนึงว่าการที่กัมพูชาล่าสุดออกมาโต้คุณแพทองธารที่บอกว่าเรื่องปราสาทตาเมือง ว่าเป็นยังยืนยันว่าเป็นอธิปไตยของทางกัมพูชา
ก็ผมว่าเขาก็ปล่อยให้เขาพูดไป นะวันนี้การสัมมนานี่ผมว่าสนุกสุดๆนะครับนะคือผมว่าใน การเมืองในโลกยุคใหม่หรือว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยกลไกในการป้องกันการฟอกเงินและก็การเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยเฉพาะที่เงินทุนที่มาจากการก่ออาชญากรรมทางการเงินหรืออาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยนะครับ มันสามารถสืบเส้นเงินได้อย่างแม่นยำมากนะครับนะวันนี้ผมว่านอกจาก ประชาชนชาวไทยยังจะมาร่วมนะครับหรือทางเฟรนทอล์กมาไลฟ์แล้วหลายช่องมาไลฟ์เนี่ยผมว่าคุณฮุนเซนก็คงต้องแอบเชื่อมสัญญาณดูอยู่เหมือนกันแหละนะว่าจะทำอะไรกูวะนะฮะนะก็เขาบอกว่าอะไรนะไม่เคยมียุคไหนที่ ประเทศไทยหวาดกลัวนะครับ กัมพูชาขนาดนี้ผมว่าไม่มีห้วงเวลาไหนแล้วที่กัมพูชาจะหวาดกลัวโลกขนาดวันนี้เหมือนกันเพราะว่าการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนานาอารยประเทศนี่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการจัดการกับฐานที่มั่นในการปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์หรืออาชญากรรมทางการเงินอยู่แล้วและเราก็ต้องยอมรับว่าฐานที่มั่นหนึ่งที่สำคัญในโลกและเป็นแหล่งฟอกเงินก็คือที่กัมพูชาและที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของการไปแทรกแซงกิจการ ในประเทศของเขาเพราะการก่ออาชญากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ ล้วนเกิดขึ้นในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากและผู้เสียหาย1 ใน 5ก็เป็นผู้สูงอายุที่เขาเก็บหอมรอมริบเงินทองของเขามาทั้งชีวิตแต่ต้องถูกโจรปล้นเอาไปในวัยที่เขาไม่สามารถทำงานหาเงินเก็บหอมรอมริบใหม่ได้อีกแล้วเป็นอาชญากรรมที่ผมไม่สามารถให้อภัยกับคนเหล่านี้ได้ไม่ว่าคนเหล่านี้มันจะเป็นคนเชื้อชาติใดสัญชาติใด
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า